ป๊อปนะ
ใช่พี่คือเสียงเสียงผมมั้งฮะเสียงเสียงมันไม่ให้ไง
เสียงนุ่ม เสียงนุ่ม
เสียงไม่ให้
เสียงนุ่มๆหวานหวาน
นะฮะ เคยเคยอยู่ชุดหนึ่งตอนนั้นไปอัดเสียงที่อเมริกาทำออกมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ขาย <laughs> ก็ก็เป็นร็อกนะแบบแหมแบบเราชอบแบบร็อกอ่ะเออเราเราจริงๆแล้วเราก็ชอบ
เหรอเฮ้ย คุณร้องร็อกได้ด้วยเหรอ
เราชอบนะ
ร็อกยังไงไหนลองร้องสิร็อกร็อกร้องยังไง
เออ ดัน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 
อ๋อ
อ่าแบบแบบแบบแนวนะ
แล้วน้ำเสียงเป็นไง
ก็ต้องแบบห้าวๆอ่ะทำแบบห้าวๆ
เออ โอ้โห
ชุด On in ยู เอส เอ นะฮะเผื่อใครลองไปหาฟังดู
อ๋อเป็นร็อกเลยเหรอคะ
ฮะฮะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คือก็ชอบก็ชอบพี่เป็นคนชอบนะ
เดี๋ยวเราต้องหามาเล่นแล้วเนี่ย
เวลาล็อกวงร็อกมาเล่นเมืองไทยอย่างเงี้ยผมผมชอบไปดู
ทำ ทำ เอ็ม วี ป่ะคะ
มีฮะมีเอ็ม
เหรอ
วีด้วย
โอ้เดี๋ยวเราไปหามาดีกว่า
อ่าฮะ
เออไม่ไม่ยังคิดภาพคุณอ๊อดเป็น
อ่าฮะฮะ
ร็อกร็อกไม่ออก
ครับครับ
แบบนุ่ม
อ่าฮะแล้วคอนเสิร์ตหมาแบบวิ่งบนเวทีพลาดเลยนะ
ๆจริงเหรอคะเล่นที่เมืองไทยหรือเมืองนอก
โอ้ คอนเสิร์ตตอนนั้นตอนนั้นเป็นคอนที่เมืองไทยที่มันเวทีมันจะมีคอนเสิร์ตติดแอร์อยู่ที่มาบุญครอง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ยุคนั้นยุคนั้นนะฮะ
อ๋อ
ปรากฏว่าคนดูอ๊อดคีรีบูนเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
มันอะไรเนี่ยเป็นอะไรของแกเนี่ย
เธอเป็นอะไรเนี่ยเออ
งงไงงง
เออ
คือคือนั่นเราเราชอบพี่เราเราก็ชอบร็อกชอบ
เออ เดี๋ยวเราจะต้องมาเจาะลึกเจาะลึกให้ละเอียดยิ่งขึ้นช่วงช่วงออกอัลบั้มนะคะ
ฮะฮะฮะ ครับครับ
แต่ตอนนี้มาถามถึงศิลปินในช่วงวัยรุ่นศิลปินไทยมีไหมในช่วงวัยรุ่นที่เราแบบรู้สึกว่าเออเคยชอบชาตรีเออชอบ Impossible อะไรมาแล้วเดี๋ยวพอโตขึ้นมาแล้วเปลี่ยนไหมคะ
พอ
ศิลปินไทยเนี่ย
เออพอโตมาก็จะเป็นก็ก็เปลี่ยนพี่จะเปลี่ยนไปนะฮะเอ่อจะเป็นพวกกลุ่มทำงานของพวกยุคอย่าง Night Spot เองอ่าเพลงก็ไป
อ๋อยุคไหนอัศนีวสันต์แล้วเหรอ
อ๋ออัศนีวสันต์ไปทะเลกันดีกว่าบ้าหอบฟางอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปานศักดิ์ ปาปานศักดิ์รังสิตพามนกุล
นะเราเราก็ชอบดนตรีอะไรที่มันเนาะ
อื
อ่ามีความละเมียดละไมมีความลึกซึ้งมากขึ้น
ม อ๋อไปชอบทางไนท์สปอร์ตตอนนั้นมีใครอะเบิร์ดกับฮาร์ท
เบิร์ดกับฮาร์ทด้วยเบิร์ดกับฮาร์ทก็เข้ามาแล้ว
อ๋อธเนศ
พี่ธเนศ
มาริวันอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มาริวัน
อ
อ่าฮะฮะ
ื มอืมอืม
แล้วก็พี่ ชลัด
ชาเฟื่องอารมณ์
นะรู้รู้อะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
นะฮะพี่ก็เนี่ยฮะก็ก็จะจะชอบงานส่วนใหญ่ฮะ
อ๋อคีรีบูนนี่ดังมาตั้งแต่เขาอยู่ปีหนึ่งของเศรษฐศาสตร์จุฬานะคะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะยังไม่ยี่สิบเลยมั้ง
ตอนนั้นสิบแปด
สิบแปดเองโอ้โห
สิบแปดฮะ
คิดดูสิคะวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบแปดดังเปรี้ยงเลยรู้สึกยังไงบ้าง
เออ โอ้โหพี่ตอนตอนวินาทีที่จะดังเนี่ยเรายังไม่รู้นะความดังคืออะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
เราไม่รู้เราเราก็ได้แต่เห็นแต่ดาราใช่ไหมฮะโอ้เวลาสมัยก่อนอาสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรีดังอ๋ออ๋อเราเคยดูโทรทัศน์เป็นอย่างนี้นะ
อืม
เรารู้จักเขานะ
ค่ะ
ตอนเราดังเราไม่รู้ นะตอนตอนนั้นเนี่ย
อืม ก็ดีเนาะ
อ๋อไม่รู้
ก็ดีนะที่เราไม่รู้เนี่ย
อ๋อไม่รู้ว่ามันดังมันดังมันเป็นยังไงมันมันคือยังไง ความรู้สึกคือยังไงไม่รู้วันหนึ่งผมไปขึ้นเล่นดนตรีที่โลกเอ่อเอ่อ
โลกดนตรี
ที่โลกดนตรีโลกดนตรี ก็ชุดนี้แหละหากรักเนี่ยแหละเราก็เห็นคนก็นั่งฟังเรา แหมมองด้วยความเคลิบเคลิ้ม <laughs> อ่า
เลยรู้แล้ว
ตอนนี้พอเรา ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ พอคอนเสิร์ตเสร็จ เราก็เดินลงเวทีใช่ไหมฮะกล้องเกิ้งก็ปิดแล้วนะฮะสหเขาก็ไม่รู้จักเราไอ้วงนี้วงอะไรนะเพราะมันดังมาจากต่างจังหวัดเข้ามาอย่างที่ว่านะฮะ
อืม อืม อืม
สหก็ไม่กันไม่ไม่ไม่ได้กันให้เราเลย
อืม
นะพอเราลงปุ๊บแฟนเพลงก็ บางกลุ่มก็ทยอยกลับบางกลุ่มก็มีแบบตั้งกลุ่มกันนะทำแบบไปยืนยืนยืนคุยกันแล้วมองมองมาทางเรา เราก็เอ๊ะเขามองมองมาทางเราเราก็ <laughs> เออมันก็เนี่ยต่างคนต่างมองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดี
ทำตัวไม่ถูก
นะฮะสักพักหนึ่งเขาก็รวมกันได้สองคน
อืม
สามคนเขาก็เริ่มกล้ากล้าที่จะเริ่มมาทักเราพี่อะไรอย่างเงี้ย เอามาขอลายเซ็นคนนี้กล้ากลุ่มนั้นที่เกาะกลุ่มกันไกลๆก็เริ่มรวมตัวกันได้หลายคนแล้วอ่าเริ่มเริ่ม
อ่า เริ่ม วิ่งกรูแล้ว
เริ่มเข้ามาตอนนี้ก็เริ่มกรูกรูเข้ามาพอกรูเข้ามาปุ๊บโอ้โหเที่ยวนี้พี่สามสิบคนได้อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็เริ่มแบบถึงอ่ะ
อ๋อ อ่า
ดึงถึงแบบแล้วโยกอ่ะโยกไปโยกมาใช่ไหมจะดึงแขนเราเออ
เล่นชักเขยอะฮะ
ดึงดึงแล้วสักพักหนึ่ง เขาก็เสียหลักกันเองไง <laughs> พอเขาเสียหลักกันเองตอนนี้มันก็ล้มสิ
เออ
มันก็ล้มผมก็ล้มไปกับเขาด้วยแล้วผมก็อยู่ข้างล่างเลยข้างล่างสุดพื้น แล้วยี่สิบกว่าคนเนี่ย
ทับเลย
โอ้โหทับมาพี่เปิ้ลวินาทีนั้นเนี่ยแบบใครดูอาจฟังดูอาจจะดูเฮ้ยสนุกตลกนะ
อืม แต่ไม่อ่ะนะ
แต่วินาทีนั้นมันมันความเป็นความตายนี่มันมันเสี้ยวเดียวนะเพราะว่าผมหายใจไม่ออกแล้วไง
อืมอ่า อืม
แล้วแบบดาวเนี่ยแบบมันวิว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 แล้วอะ
แล้วเราเหนื่อยด้วยเพิ่งลงมาจากเวทีด้วยร้องตั้งหลายเพลงใช่ไหม
ใช่ฮะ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 แล้วดาวมันขึ้นแล้วไงเราก็โอ้ผมนึกในใจแม่ ตะโกนแบบแบบในใจนะตะโกนในใจ แม่ช่วยอ๊อดด้วยอ๊อดไม่ไหวแล้ว
เออ
เอออ๊อดจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันขนาดนั้นเลยเพราะว่ามันมันหายใจไม่ได้ฮะ
อืม อืม
ก็เลยอ๋อนี่เพิ่งรู้อ๋อดังมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้นี่เนาะโอ้เราดังแล้วเหรอเนี่ย
โอ้
เออเออเลยเลยอ๋อรู้
แล้วตอนนั้นนี่ออกชุดแรกนี่คือใช้ชื่อ ในนามของวงคีรีบูนเลยใช่ไหม
คีรีบูนนะพี่คีรีบูน
มีกี่คนฮะสมาชิกทั้งหมด
หกคนนะพี่หกคนฮะ
หกคนก็มีคุณอ๊อดและอีกห้าคนคือคนที่รวมตัวกันมาตั้งแต่แรกหรือหาใหม่หมดเลย
ฮะฮะ เอ่อรวมตัวแต่แรกจะมี อยู่คนเดียวเองฮะก็ก็คือสองคนนะฮะ
เหรอ
สองคนมาแล้วก็แล้วก็จะมีสมาชิกใหม่ที่ที่เราเรารวบรวม
ก็คืออ๊อดกับ อื
เพื่อนเพื่อนกลุ่มเหล่านั้นเข้ามา
ม ก็คือมือกลองมือเบสมือกีตาร์
ครับครับ
เอ่อคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
คีย์บอร์ดอะไรเงี้ยฮะพี่ฮะ
แล้วของคุณก็คือนักร้องนำ
ครับ
อืมนำแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วย
ฮะ จริงจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะร้องนำอะไรนะพี่จริงๆก็แบ่งกับเพื่อนที่กลุ่มคนแรกด้วยกันเนี่ยคนร้องกันคนละครึ่งนะ
อ่า
สมมติว่าอัลบั้มหนึ่งมีสิบเพลงร้องคนละครึ่งปรากฏ
คนละห้าเพลง
อ่าผมเป็นคนแต่งเพลงไงพอเป็นคนแต่งเพลงแล้วช่วงอัดเนี่ยมันอัดไปแล้วมันอัดไปแล้วปรากฏว่าโทนเสียงคีย์เนี่ยมันดันเป็นเสียง
อืม
<laughs> คีย์คอร์ดของเรา
ม
อีกคนหนึ่งก็พยายามร้องแล้วร้องไม่ผ่านแล้วพอพอ
อืม
มันต่ำก็เลย
อ๋อ
ตัวเองก็เลย
ก็เลยร้องสิบเพลงเลย
เออร้องเก้าเพลงเพื่อนเลยร้องเพลงหนึ่ง
<laughs> เก้าเพลง อ๋อ
อ่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเรากลายเป็นนักร้องนำไป
ค่ะ แต่แปลกนะว่าวงคีรีบูนคนก็จะรู้จักแต่อ๊อดอ๊อดคนอื่นคนอื่นมีอีกไหมคะคนอื่นมีอีกไหมคะที่ที่ดังมาสูสีกัน
อ่าก็จะรู้จักอย่างเงี้ย เออถ้ายุคนั้นในยุคนั้นถ้าคนที่ติดตามวงคีรีบูนก็จะบอกว่ามันมีไง
ก็จะอ๊อดคีรีบูนอ๊อดคีรีบูน
มันมันมันมีอ๊อดคีรีบูนด้วยแล้วก็มีคนอื่นด้วย
อืม
นะฮะเอ่อคนคนอื่นเนี่ย
มีอะไรคีรีบูนอีกฮะอ๊อดคีรีบูนหรือไง
มีโอคีรีบูนสารคีรีบูนสารคนนี้เขาเขาเขาจะค่อนข้างค่อนข้างดังนิดนึงนะในในในกลุ่ม
โอ้คีรีบูน จ้ะ อ่า หน้าตาดี
สมาชิกคีรีบูนหน้าตาดีด้วย
อ่า
ร้องเพลงก็สนุกด้วยนะฮะ
อ่า
แล้วก็เขาจะมาดังมากตรงที่ว่าเอาเราไปเอาคีรีบูนไปร้อง อาร์ เอส เอาเราไปร้องอัลบั้มรวมดาว
อ๋อ
นะฮะก็จะมีทั้งวงเรนโบว์วงฟุตตี้อ๊อดบาลันดีไพศาลคีรีบูนอ๊อดคีรีบูนจะมาร้องกันคนละเพลงสองเพลงอยู่ในอัลบั้มรวมดาวเป็นเพลงคู่เป็นเพลงคู่
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วอ่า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 
เพื่อนผมไพศาลคนนี้เขาจะดังกับเพลงนี่นะพบพอดีนี่เธอจะไปไหนจะไปที่หนใด
อ๋อใช่ใช่ใช่ เออ เออแล้วเขาร้องกับใครอีกคนนะเขาร้องกับใครนะ
ผมขอแค่จะติดตามไงครับ เออกับโอฮะไอคนโอ
อ๋อ
โอเอ๊ะไงเกลอ
เออ
ไม่ได้จะเจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่อ๋อ
อ่าฮะฮะ
อ๋อเป็นเขานี่เอง
อ่าอ่าฮะฮะฮะเนี่ยครับครับ
อ่า อ่าอ่าและแนวเพลงของของคีรีบูนจริงๆเนี่ยเออเป็นแนวเพลงยังไงฮะเป็นเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นอะไรเป็นป๊อปหรือเป็นเป็นป๊อปนะ
อ่าเป็นเป็นป๊อปนะฮะอ่า easy listening ฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฟังง่ายๆดนตรีไม่ซับซ้อนเกินไป
ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนเกินไปนะฮะก็
อืม แล้วเราก็มีส่วนช่วยในการทำทำอะไรบ้างคะ
ผมก็เอ่อผมก็จะแต่งทำหน้าที่แต่งเพลง
ในการออกอัลบั้ม อืม
นะฮะก็คำร้องทำนอง
แต่งทุกเพลงเลยเหรอเกือบทุกเพลงเลยเหรอ
นะ เกือบทุกเพลงนะเกือบทุกเพลงของของของคีรีบูนนะฮะแล้วก็
อืม
ดังบ้างไม่ดังบ้างนะก็คะกันไปนะฮะ
แต่ดังหลายเพลงนะ
<laughs> ดังหลาย
ดังหลายเพลงตอนนั้นเนี่ยตอน
ดังหลายเพลง โอ้รู้สึกให้กำลังใจมากเลยครับ
ไม่ไอ้ไอ้อย่างชุดแรกเราออกมาเนี่ยชุดแรกออกมาเพลงหักเอ่อชุดหักรักใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะฮะ
มันก็ดังแล้วล่ะ
ฮะฮะฮะ
พอชุดที่สองจะออกมานี่เรารู้สึกยังไงไหมมันจะดังขึ้นกว่าเดิมหรือมันจะแย่ลงกว่าเดิมไหม
โอ้ยุคนั้นยุคนั้นเออเราก็
คู่แข่งเริ่มเยอะแล้วนี่
โอ้ โอ้สมัยก่อนธุรกิจนี้เขาเขาแข่งกันนะมีค่ายชัดเจนนะฮะค่ายนี้ค่ายนั้น
อ่า ตอนนั้นดังๆก็คือคุณอยู่ อาร์ เอสแกรมมี่ก็เริ่มมาแล้ว
ผมอยู่อาร์เอส อีก แกรมมี่ตอนตอนนั้นแกรมมี่เนี่ยยัง
ยังเป็นพรีเมียร์เลยป่ะ
นี่พรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งยังเป็น
พรีเมียร์มาร์เก็ตติ้ง
ถ่ายให้กับคีรีบูนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อยังถ่าย
ทำโฆษณาให้กับคีรีบูน
ถ่ายมิวสิกถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ถ่าย music ถ่ายอะไรให้กับคีรีบูนอยู่แกรมมี่
อ๋อแกรมมี่ยังเป็นพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งอยู่
อ่าอ่าพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งอยู่แล้วก็ มีค่ายอีกค่ายหนึ่งนิธิทัศน์
อันนี้ที่ทัศน์อ่า
อ่านิธิทัศน์
รถไฟดนตรีมาอย่างตอนนั้น
รถไฟดนตรีมีมีก่อนแล้วฮะมีก่อนแล้ว
อืมอืม
มีก่อน อาร์ เอส อีกนะฮะเท่าเท่าเท่าที่ผมทราบนะฮะ
อืม
เพราะสมัยก่อนเขาตั้งแต่ก๊อกก๊อกก๊อก
รถไฟดนตรีเขาก็มีสาวสาวสาวไงใช่เขามีสาวสาวสาว
เปิดประตูใช่ไหมฮะอ่า นะฮะ
แล้วนิธิทัศน์เขาก็มีตอนนั้นพี่แจ้มาอย่าง
พี่แจ้มีแล้วครับพี่แจ้มาแล้ว
อ๋ออุ้ยคู่แข่งก็เยอะสิ
คู่แข่งเยอะแล้วเท่าที่เราอันนี้รู้มาจากจากพวกนักบริหารเขาบอกว่าชุดที่สองของคีรีบูนเนี่ยคือต้องต้องต้อง เรียกว่าเขาต้องฆ่าตัดตอนแล้วอ่าอีกฝั่งหนึ่งต้องฆ่าตัดตอนปล่อยวงนี้มัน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 เกิดไม่ได้ปล่อยถ้าปล่อยมันเกิดต่อไปเนี่ย
อืม เป็นยังไงเหรอค่าตัดตอนเป็นยังไงอ่ะ อ๋อต้องฆ่าคีรีบูนให้ตายเลยเหรอ
อ่าต้องฆ่าคีรีบูนให้ตายเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแหมเม็ดเงินมันก็เข้าไปอยู่กับค่ายนี้เดี๋ยวค่ายนี้ก็จะมามาแข่งกับเราทำให้เราเหนื่อยยิ่งขึ้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อตอนนั้นธุรกิจเพลงนี่เริ่มแข่งกันแล้วนะ
โอ้โหเขาเขาก็แข่งกัน